จังหวัดสระบุรี รวมตัวแล้วผู้ประกอบการ10 ล้อเรียกร้องรัฐลดราคาน้ำมัน 25 บาท ในวันนี้ 19 ตุลาคม สระบุรีที่บริเวณลานปั๊มน้ำมันปตท.ริมถนนมิตรภาพขาเข้าจังหวัดสระบุรีอำเภอแก่งคอยหลักกิโลเมตรที่ 15-16 ได้มีกลุ่มผู้ประกอบการขนส่งรถบรรทุกนำรถบรรทุก10 ล้อพ่วงในพื้นที่จังหวัดสระบุรีร่วม 40 คันมาจอดรวมตัวกันเพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์เรียกร้องให้รัฐบาลตรึงราคาน้ำมันดีเซลลิตรละ 25 บาทและขอให้ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมัน 5 บาทต่อลิตรและยกเลิกการเก็บเงินกองทุนอนุรักษ์พลังงานเป็นเวลา 1 ปี จากนั้นทางกลุ่มผู้ประกอบการขนส่งรถ10 ล้อสระบุรีจะเคลื่อนขบวนรถ10 ล้อจำนวนร่วม 40 คันเดินตามทางถนนพหลโยธินมุ่งหน้าทางกรุงเทพมหานครออกไปรวมพลกับเพื่อนๆผู้ประกอบการรถ10 ล้อจะนัดรวมกันอีกครั้งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อรอสัญญาณของกลุ่มผู้ประกอบการต่อไป โดยรถในขบวนจะวิ่งกันไปเรื่อยๆมีความยาวประมาณ 2 กิโลเมตร ด้านนายธนสรรกุลเพตรานนท์รองสมาคมเลขาธิการขนส่งสินค้าภาคอีสานในฐานะตัวแทนผู้ประกอบการเผยว่าการรวมตัวกันในครั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์เรียกร้องให้รัฐบาลตรึงราคาน้ำมันดีเซลลิตรละ 25 บาทและขอให้ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมัน 5 บาท ต่อลิตรและยกเลิกการเก็บเงินกองทุนอนุรักษ์พลังงานเป็นเวลา 1 ปีโดยในวันนี้ทางผู้ประกอบการมีการรวมตัวกันทั่วประเทศตามจุดต่างๆประมาณ 1,000 คันส่วนที่จังหวัดสระบุรีมารวมตัวกันณที่นี้
แล้วยังมาน้ำมันแพงอีก แต่น้ำมันแพงไม่ใช่ขนส่งอย่างเดียวนะครับ
อันนี้รองธนสรร
คนทั้งประเทศ
รองนายก
ภาษีน้ำมันเนี่ยควรจะกลับมาพิจารณากันใหม่ ไม่ใช่ดีเซลอย่างเดียวนะครับ ภาษีน้ำมันทุกตัว นะครับ แม้กระทั่งแก๊ส LPG NGV ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยบริโภค ทำไงจะลดลงภาษีลงมาสักหน่อยนึงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยลดภาระค่าใช้จ่ายลง ท่านรู้ไหมครับ บนดอยใช้น้ำมันเท่าไหร่ เราใช้เกือบ30เขาใช้เกือบ40 40กว่ายิ่งไกลยิ่งแพง เรามาแสดงพลังเนี่ยเราทำให้คนทั้งแผ่นดินนะครับ เราวิงวอนขอร้องภาครัฐบาล เพื่อให้พิจารณาช่วยเหลือในภาวะที่ประเทศ ที่ประชาชน นะครับ เดือดร้อนทั้งโควิด เศรษฐกิจทำมาหากินไม่ได้ ถ้าพวกผมขึ้นราคาค่าขนส่งก็จะเป็นการซ้ำเติมประเทศลงไปอีก เราไม่ทำแล้วเราจะไม่ปิดถนน แต่เราจะดูว่ารัฐบาลจะช่วยคนทั้งประเทศอย่างไร ในการพิจารณาลดกำแพงภาษีน้ำมันทุกชนิด ลงมา นะครับรถอีแตนรถชาวนารถเกษตร นะครับเขาอยู่ไกลกว่าเราเนี่ยเขาใช้น้ำมันลิตรหนึ่ง40-50 บาท แต่เขาขายของได้ไหมครับ ขายของแทบไม่ได้ มันจะยิ่งซ้ำเติมคนทั้งประเทศ ขอร้องครับขอร้องรัฐบาล โดยเฉพาะท่านนายก ผมรักนะครับรักนายกทุกคนรักนายกแต่อยากให้นายกออกมาช่วยพวกเรา ลดกำแพงภาษีลงมาบ้าง นะครับคนทั้งแผ่นดินรอท่านนายกอยู่นะครับ ขอบคุณครับ
ลดเท่าไหร่ฮะลดเท่าไหร่บอกหรือยังฮะ
ให้ท่านพิจารณาครับยังไงต้องลดถ้าไม่ลดเนี่ย พวกเราก็หยุดเหมือนกันเพราะเราไปไม่รอด นะครับถ้าเราหยุดเดินรถทั้งประเทศ อะไรจะเกิดขึ้น ท่านดูน้ำมันบ้านเรากับดูน้ำมันเพื่อนบ้าน ทำไมมันถูก น้ำมันเพื่อนบ้านยังแอบมาขายพวกเราเลย
อืม
ถูกไหมฮะ แล้วทำไมคนในบ้านเรามันได้ใช้น้ำมันแพง ฝากครับฝากประเทศฝากรัฐบาลช่วยพิจารณาประชาชน โดยเฉพาะคนที่อยู่บนดอยบนเขาที่เขาต้องทำการเกษตร พวกผมต้องไปรับสินค้าจากเขาต้นทุนเขาก็สูง เขาเองใช้น้ำมันในขบวนการการเกษตรรถเครื่องสูบน้ำอะไรต่างๆลิตรหนึ่ง40-50 บาท มอเตอร์ไซค์เองก็ต้องใช้น้ำมัน ลิตรหนึ่ง30-40 บาทแล้วยิ่งถ้าบนดอยเนี่ยเขาวิ่งกัน ลำบากมาก ขอรัฐบาลครับ พวกเรา รักรัฐบาล นะฮะเราเป็นคนในประเทศ เราไม่สร้างให้ประเทศเดือดร้อน แต่เราขอให้รัฐบาลช่วยพวกเราด้วยช่วยคนทั้งประเทศครับขอบคุณครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย เรามีจุดยืนเดียวกัน นะครับไม่สร้างความเดือดร้อนของประเทศแต่ขอให้รัฐบาลช่วยดูแลพวกเราดูแลคนทั้งประเทศ รัฐบาลลองดูครับประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย นะครับเราเนี่ยบอกว่าเราใหญ่แต่ทำไมเราใช้น้ำมันแพงกว่าเขา เรามีทั้งโรงกลั่น นำเข้าน้ำมันส่งออกขายน้ำมัน
News24 วิราชทิพย์ศรี
แต่คนตาดำๆในประเทศ
รายงาน